ถ่ายยัง
ก็ถ่ายไง
ถ่ายยังโอเคสวัสดีครับอยู่ผมโบสเดวิดเดนะมีของมาอีกแล้วมาดูกันดีกว่าข้างในเป็นอะไรเพื่อทำการรวดเร็วไม่รีรอและรอรี
แทงเข้าไปข้างใน
มีดหรือคัตเตอร์วะลืมชื่อ
โอ้ยใจเย็นๆคัตเตอร์
คัตเตอร์
คัตเตอร์
มันต้องออกมาให้สุดเลย
เอาแค่นี้พอ
พ่อ
เราไม่ได้เน้นอะไรเยอะว่าอีหยัง
รู้ไหมว่าทุกๆวันเนี้ยก้าวกับพี่เปาก็เหมือนกับทีมงานของพ่อนะ
เออใช่ทีมงานครับทีมงานแต่เราไม่มีค่าจ้าง
<laughs>
เอาไป เปิดเครื่องเอ้ยกดเปิดเครื่อง แล้วก็กดเปิดทีวี
ลืมเปิดทีวีหรือเปล่า
เดี๋ยวเราอันนี้เป็นแผ่นนะครับมีน่าจะเป็นอันที่เป็นมือหนึ่งและมือสองอยู่ในด้วยนี้ด้วยกันน่าจะใช่มั้งใช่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 โอเคครับผมใช่ครับผมอันนี้เป็น
ได้กล่องด้านล่างอ่ะ
ของที่
ซอง
ไปทิ้ง
ระลึก
อันนี้ไม่มีอะไรนะครับเขาห่อมาเป็นแบบนี้แพ็ค
เอาไป
ขนมฟรี
มีแพ็ค bundle มาใช่มีขนมเลด้วยครับผมเลนี่ไม่ได้สั่งนะนอกเหนือคำสั่ง หักคะแนน1ดาว
หักหนึ่ง
พูด
อะไรนะ
ดาว
เล่นพูดเล่นพูดเล่นให้คะแนนเขาไป5ดาวเหมือนเดิมเอาขนมไป โชว์ให้กล้องดูด้วยรับมอบรับมอบ
ว้าว
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป ชื่อไม่ต้องถ่ายแต่ว่าจะถ่ายวีดีโอโอเคครับผมเอาเด็กออกไปเกะกะขวางทางหน้ากล้องอันนี้คือแผ่นหนังที่ผมสั่งมาเขามี2เรื่องนะเอา
หลับ
มีอยู่2เรื่องอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่2เดี๋ยวผมจะไม่เอา bundle นี่
ใครฆ่าประเสริฐ
ฮะ
แผ่นข้าวประเสริฐ
เดี๋ยวนะ ร่องรอยในการแกะเอาตรงไหนดีเอาตรงนี้เลยแล้วกันด้านหน้านี่แหละ ทำการฉีกเอเลี่ยนออกไม่ใช่อย่าคัตเตอร์
ไม่
มันคมอย่ายุ่ง
โอ้ ไม่
เดี๋ยวโดนบาดมือหรอก โอเค เอาไปเนี่ยเอาไปได้อันนี้เป็น เรื่อง King Out นะครับ ใช่ป่าวะ
ใครฆ่าคุณปู่
ไม่ใช่ดิพูดผิดพูดผิด
ใครฆ่าคุณปู่
ใช่ใช่มันเป็นคดีฆาตกรรมอันเนี้ย
โคนัน
Night Out ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็น
<laughs>
หนังเกี่ยวกับไอ้นี่แนวฆ่า
ไขปริศนา
ไขปริศนาสืบสวนว่าใครเป็นคนฆ่าคุณปู่อันนี้ซื้อมาเป็นแผ่นมือหนึ่งนะอันนี้แผ่นมือหนึ่ง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่50 กว่าบาทมั้งเนี่ยมือหนึ่งแผ่นแท้มือหนึ่ง
ถูกจังวะแผ่นแท้ปะเนี่ย ถูกจังวะ
ดูมันลดราคาครับผมอันนี้เอาไป
แผ่นละ 100 กว่าดิ
อันนั้นมือหนึ่งนะมันให้เป็นเสียงภาคไทยนะครับเป็นเสียงภาคไทยอย่างเดียวมันเลยถูกเฉพาะภาคไทยเท่านั้น ส่วนอันนี้เป็นมิสเตอร์บีมนะครับผมเป็นมิสเตอร์บีมภาคแรกเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนอันตรายน่ากลัวเหลือเกิน
พ่ออะไรนี่คืออะไร
อันนี้คือแผ่นหนังที่เขาแถมมาให้ครับแถมมาเรื่องหนึ่งเรื่อง My Spy นะครับเป็นแผ่น ก๊อปนะครับผมก๊อป master ไม่เป็นไรเราก็เก็บไว้ดูส่วนใหญ่หนังพวกนี้ผมซื้อมามันก็ไม่ค่อยได้ไอ้นี่หรอก ไม่ค่อยได้ดูเก็บสะสมส่วนอันนี้เป็นจอห์นนี่อิงลิชนะครับคือมิสเตอร์บีมนะครับผมอันนี้ไม่ใช่แผ่นมือหนึ่งนะเป็นแผ่นมือสองแต่หายากนะแผ่นนี้79 บาท
ความเทพให้ศูนย์ความฮาให้ล้าน
อันนี้เป็นแบบเลือกภาษาได้และเป็นแบบปกสวม อันนั้นไม่เกี่ยวฉันไม่ได้รีวิวอันนั้น
เราต้อง เลือกภาษาได้ญี่ปุ่นดิ
นี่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  นี่เป็นแบบกล่องปกสวม นี่
เหมือนกันเด้ๆเพื่อน
เอาสวมให้แบบกันรอยกันเสียหาย
พ่อ ลายด้านล่างมันคืออะไรอ่ะ
นี่มีเรียกอันไหน
กล่องด้านล่าง
กล่องปกนะปกสวมเข้ามา
ไม่ด้านล่างล่างโต๊ะอ่ะใต้โต๊ะอ่ะ
อีกกล่องหนึ่ง
อันนั้นมันคนละอันกันอย่าเพิ่งยุ่งอันนี้คือหน้าแผ่นจอห์นนี่อิงลิชนะครับนี่เป็นแผ่นมือสอง
มันก็เหมือนเดิม
ที่บอกเลยว่าแผ่นนี่ใสปิ้งวิงวิง
กระจกเลย <laughs> กระจกเลยอะ
ไร้สิวฝ้าบนใบหน้า แล้วเราจะมาทำการ test กันนะว่าจอห์นนี่อิงลิชที่แผ่นมือสองเนี่ยราคา79 บาทจะ
ภาษาไทยก็ได้
เป็นเช่นไร
ภาษาไทยก็ได้
ก็เปิดเป็นภาษาไทยนะ มาดูกันเลย
<laughs> ญี่ปุ่น
มิสเตอร์บีม
อะไรเหรอ
กล่องสวยนะ
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอา ใช่ไข่ดาว
แต่ว่ากล่องตัวล็อกนี่เขี้ยวมันล็อกหลวมแล้วเนี่ยดูดิแกะดันนิดนึงก็ออกแล้ว
ว่า
ไม่เป็นไร
มาล่าสองชีสอะมาล่าชีสสอง
ฮะ จะไม่รู้เลยว่าเขาขายหรือเปล่า
อ๋อเลยหนึ่ง
ต้องโทรไปถามแม่เนี่ยเดี๋ยวเก็บไปก่อนส่วน แผ่นก๊อปเกรดเอเอาออกไปทางนู้นโอ้ยก้าวทำอะไร เห็นหน้าจอป่ะ
เห็น
ถ่ายหน้าจอ
ถ่ายหน้าจอ
ฮะ
ซูมหน้าจอ
ไอ้อ้วนโลไปแก ทำรายการรีวิวของฉันเสียงจะไม่เปิดดังมากนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์แค่มีภาพเข้าไปนี่ก็ไอ้นี่แล้ว
ตอนนี้ไม่เห็นโบ๊ทนะซูมให้หน้าจอทีวีอย่างเดียว
ใช่ อันนี้คือจอห์นนี่อิงลิชนะครับภาคแรก จอห์นนี่อิงลิชนี่มีทั้งหมด3ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่อง Boat DevilUndead ไปหาดูได้ครับหนังดีสนุกอันนี้เป็นหนังแนวสายลับแบบ comedy ฮาๆตลกตอนนี้เป็นหนังแนวสืบสวนอาจจะเป็นแนวซีเรียสดราม่านิดหน่อยแต่ลุ้นลุ้นดีหนุกดีน่าติดตามทั้งเรื่องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องดีมาก
ซีรีส์เกาหลี
ไม่ใช่ซีรีส์แค่นี้นี่
ส่วนนี่
อันนั้นไม่เกี่ยวเอาออกไป โอเคครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดทยูบายสวัสดีครับ
แผ่นก๊อป